ต่อกันอีกเรื่องหนึ่งที่ทางด้านของสอทคือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็ออกมาเนี่ยนะคะสนับสนุนให้ทางภาครัฐยกระดับสกัดโอมิครอน แต่ว่าไม่ควรล็อกดาวน์หลังจากที่ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมฟื้นต่อเนื่อง ผลก็เกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ดำเนินการได้มากขึ้นค่ะ นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทได้เข้าร่วมการรายงานผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากโรงพยาบาลที่เข้ารับรักษาตัวหลังตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนหลังเดินทางกลับจากศึกษาดูงานที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบ มกราคม คุณสุพันธ์บอกว่ายังไม่ทราบต้นตอของการได้รับเชื้อแล้วก็ยอมรับว่าโอมิครอนติดง่ายเพราะว่าในระหว่างที่ดูงานในสหรัฐปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเคร่งครัดสวมหน้ากากเว้นระยะห่างฉีดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาค่ะส่วนอาการปัจจุบันไอเล็กน้อยคล้ายไข้หวัดแพทย์ยืนยันว่าไม่น่ากังวล คุณสุพันธ์ได้รับวัคซีนสามเข็มก็คือ แอสตราเซเนกา สองเข็มและโมเดอร์นาบูสเตอร์ หนึ่งเข็มนะคะ สำหรับค่ะ
โดยครับผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนธันวาคม
อืม
หกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ระดับ แปดสิบหกจุดแปด ปรับเพิ่มขึ้นจากระดับ แปดสิบห้าจุดสี่ ในเดือนพฤศจิกายน ค่าดัชนีปรับเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่ สี่ ติดต่อกัน สะท้อนความเชื่อมั่นผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่ดีขึ้นต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ในประเทศ ภายหลังจากภาครัฐผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาดำเนินการได้มากขึ้นทั้งภาคการผลิตการค้าและการเดินทางในประเทศ ส่วนปัจจัยลบก็คือความไม่แน่นอนของสถานการณ์โควิดที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้น ความกังวลต้นทุนประกอบการที่ปรับตัวสูงขึ้น ทั้งจากราคาพลังงานและราคาวัตถุดิบ ขณะที่ปัญหาขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์และตู้คอนเทนเนอร์ก็ยังคงไม่คลี่คลายครับ
ค่ะสอทเสนอแนะภาครัฐเนี่ยนะคะเร่งฉีดวัคซีนเข็มสามให้กับประชาชนเพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดและลดความรุนแรงเมื่อติดเชื้อยกระดับการดำเนินมาตรการด้านสาธารณสุขควบคู่ไปกับมาตรการด้านเศรษฐกิจโดยไม่นำมาตรการล็อกดาวน์กลับมาใช้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้การเตรียมความพร้อมด้านระบบสาธารณสุขศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวโรงพยาบาลสำรองยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์รวมทั้งเตรียมความพร้อมของบุคลากรเพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์โอมิครอนที่อาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับก็โอ้ขอให้หายไวๆนะครับคุณสุพันธ์นะครับ
อืม ค่ะ
มงคลสุธีนะครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
อืม
ท่านก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยก็ได้รับการรักษาตัวแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากตรวจสอบ พี ซี อาร์ พบการติดเชื้อโควิด หลังจากที่อย่างที่ได้รายงานไปว่ากลับจากการไปดูงานที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทย เมื่อคืนวันนี้เองครับนะครับท่านบอกว่าอาการตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่น้ำมูกไหลแล้วก็ไอเท่านั้น ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการเดินทางด้วยนะครับเราเดินทางไปพร้อมกับคณะ ท่านบอกว่าไป สามถึงสี่ คน
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่ทีมงานของสอทเพื่อไปดูแลแล้วก็มีการเอาเพื่อไปดูงานแล้วก็มีการตรวจ พี ซี อาร์ ตั้งแต่ออกจากสหรัฐอเมริกาแต่ยังไม่ได้ทราบผลตอนนั้น
อืมค่ะ
มาทราบผลตอนที่อยู่บ้านเรา ก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้านี่แหละท่านก็มีการแถลงข่าวนะครับออนไลน์ในหัวข้อดัชนีอุตสาหกรรมเดือนธันวาคมหกสี่แล้วก็นะพรุ่งนี้นะท่านก็มีกำหนดจะต้องเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันอีกที่ใช้งานหนักเลยนะท่านนะถึงแม้ท่านป่วยอยู่นะโดยก็ได้รับการยืนยันว่าคุณสุพันธ์ก็จะเข้าร่วมการประชุมในระบบออนไลน์ระหว่างการกักตัวพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา